สวัสดีครับเช้านี้ มีอาหารมาฝากปลาเนี่ยเป็นข้าวนะที่เหลือในก้นหม้อนะ เดี๋ยวเรามาเลี้ยงปลากัน นะปลาในคลองเนี่ย คือเศษอาหารไม่ว่าจะเป็น ข้าวเศษแกงนะเศษเนื้อเศษหมูเศษอะไร ได้หมดนะ ปลานี่ชอบกินหมด นี่แหละ เราทำบุญด้วยกันให้เศษอาหารกับปลานะสิ่งที่เราบอกว่าเราไม่ใช้นะแต่ว่าปลาที่อยู่ในคลองเนี่ย เขากินได้นะไม่ต้องกลัวเขาท้องเสีย ไปดูสิว่าอาหารของเราเป็นอะไร นี่ฮะเศษข้าวโอ้โหมีเห็ดด้วยนี่ ฮะ เห็ด ใส่แกงส้มนะโอ้ยแกงต้มยำนะ เอามาให้ปลานี่เห็นไหม โน่นโน่นโน่นมากันแล้วมากันแล้วนี่ เอาเนี่ยตัวใหญ่ๆ ดูฮะ เนี่ย ชอบเลยเนี่ยตัวใหญ่มาก ปลาแรดฮะปลาแรด ตัวใหญ่เหมือนปลานิลนั่นแหละแต่มันจะแบนกว่า เนี่ย ดูฮะกินกันใหญ่เลย ดูมาเป็นฝูงเลยเยอะมาก นะน้าเล็กก็ให้ตื้นๆนะนี่จะได้เห็นนะ ดู ให้ดูกัน เนี่ย เป็นปลาธรรมชาตินะฮะนะ แต่เรา ให้อาหารบ่อยเขาก็คุ้นเคยกับเรานะ โน่นฮะมาขอบคุณจ้าเนี่ยเดี๋ยวดูฮะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น ก็ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็ไม่อยากที่จะ ไปกินเขาหรอกนะ โน่นฮะ ดูแหมขอบคุณชะ ไม่รู้ว่าเขาจะ พูดกับเราว่าไงนะแต่เราก็บอกว่าเขาขอบคุณเรา นี่แหละ ดูฮะโอ้ดูฮะเพลินเพลินฮะเพลินมีความสุขฮะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเลี้ยงหรือว่าปลาในธรรมชาติฮะ ถ้าเราให้อาหารเขาแบบนี้ เขามากินอย่างมีความสุข เราก็ สุขใจไปด้วย เนี่ยการทำบุญของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไม่ค่อยได้เข้าวัดกับเขาหรอกนะ อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ เนี่ย ได้หมดฮะนะ ปูปลาได้กินหมดเนี่ยให้ดูเนี่ย เจ้า หอยเชอรี่ตัวใหญ่เนี่ย ก็มากินด้วยนะ อ้าว จัดเลยลูก หอยขมหอยอะไรก็มีนะ ดูฮะโน่น คึกคักกัน เนี่ย เพลินนะเพลินเนี่ยความสุข หาได้ง่ายๆนะ จากการทำบุญแบบนี้แหละ สำหรับคลิปนี้แล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ